เนี่ย ไอ ห้า setup ที่สี่ครับ
ไปไป
โอเคเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจาก ถ้าอยากให้เร็วนะครับ แนะนำให้ขึ้นรถด้วยกันสี่คน แล้วก็ skip ไปเลยฮะ โอเคครับ
ทำไมฝาหลังรถเป็นอย่างนั้นวะนั่น
ไม่รู้ที่ปล่อยมันไป เรามีที่ skip แล้ว
Ah, okay, so we're going for the charges. Head out to Calafia Bridge and I'll come back with a P O A.
ฮะ ไอ้กด skip ไปเลยนะฮะ
กดตัวอีกดตัวอีกดตัวอี
กดตัว E skip ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะครับผม เข้าใจไหมเมล
หืม
ทำมาหากิน <coughs> ตรงนี้แล้วครับ เราก็ต้องขี่ขึ้นไปด้านบนด้วย เพื่อเอา sniper ของเรา ไปยิงเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังจะมา ตรงนั้นนะฮะ นั่นไง เอารถบังอีกครับ ยิงให้ระเบิดครับ โอเคครับ ยิงใส่คนขับพอดีฮะ
กูยิงไม่ใช่เหรอ
กูยิง
กูยิงกูจำได้มันมีอาฮีขึ้นด้วย
<laughs> กูก็มีดิ
ไม่ต้องโม้
สงสัยโดนสองคน
ของกูขึ้นแล้วมันระเบิดไม่รู้เหมือนกันสงสัย
ทำมันอาจจะแชร์มั้ง
กระสุนมันไม่หมด อย่างนี้ก็ได้
อาจจะแชร์ อี พี อย่างเงี้ย โอเคครับ พอถึงตรงนี้แล้วให้เรายิงศัตรูให้หมดนะฮะ
ศัตรู
ศัตรู ศัตรู ผมคิดว่ายิงหมดแล้วก็ให้สองคนมาขับรถคันนี้ฮะ
มาดิ
ส่วนอีกคนหนึ่งขับคันนี้ Insurgent ไปครับ ไปกันครับ ส่วนอีกคนนึงก็ขี่รถนี้ไป มาลงมา ลงมา
More guys incoming. They called backup.
โอเคครับ เราก็มีหน้าที่กันนะฮะ เราต้องยิงฮอที่กำลังจะมากับ ยิงรถศัตรูนะ
เหี้ยเวลอัพ
เพื่อครับแค่นี้ตกใจเหรอ
อืมไม่รู้
นี่ชนแม่งเลย
Fucking Merryweather! They must have access to satellite imagery. They know where you are and they're
ไม่ยิง <chuckles> เออ แน่ คำเตือนนะครับ อย่าไปยิงแล้ว อย่าไปยิงก่อนหน้ารถที่มันจะ รถที่เราจะขนส่งไปครับ เพราะว่าเวลาเรายิงแล้วมันอาจจะระเบิดใส่รถที่เรา
เหี้ย
ต้องไปส่งก็ได้นะ
เฉียวหน้าไป
เพราะฉะนั้นอย่าไประเบิดโดนรถที่เราแล้วกัน
มันจะระเบิดมีปัญหาป่ะ
รถมันจะควันขึ้นไง แล้วมันจะระเบิดอ่ะ มันจะเฟลไง
ก็กูจะยิงให้มันระเบิดไปเลย
เพราะฉะนั้นต้องรอนะ คนขับ รถที่จะไปส่งนี่ต้องรอเหมือนกัน <chuckles> ไม่ใช่ว่าขี่ไปเลย จะระเบิดได้
ฮอมาแล้วบอกด้วย
อืม ออกมาแล้วฝั่งนู้น
แต่ว่า
อ่า ฝั่งนู้นน่ะ เออ โอเคครับ ให้เราเคลียร์ฮอนะฮะ พอเคลียร์ฮอเสร็จแล้วเราก็
มันมาอีกแล้วมันยังไม่ตาย
ขี่ไปเลย อีกคันเหรอ อีกลำเหรอ
อ่าฮะ มันสปอนต่อหน้า
ก็ยิงให้ระเบิดไปเลย ตรงนี้ เอ่อ ไม่ต้องสนใจอะไรมาก ชนแม่งเลยครับ
ชี้แนะ
รถแรงจิมจิม โอเคครับ พอเราฆ่าศัตรูหมดแล้วครับ เราก็ไปได้สบายนะ
เหี้ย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 ว่าแล้ว
<chuckles> อยู่ดีก็คว่ำเฉยเลย
ขาดได้เหี้ยมากเลย
เออ
มึงเก๋าอะ
ใจเย็นดิ อย่าซ่า
โอ้
นี่ไง
หน้าหี
ขู่ ไปให้การขู่เฉยๆ
โอ้โห กูจะยิงให้หมดเลย
นะ แค่นี้เองครับ
ต้องยิง
setup ที่สี่ก็ง่ายๆนะ
ยิงให้มันระเบิดเพื่อเก็บ checkpoint
setup ที่สี่ก็ง่ายๆนะฮะ
ง่ายๆถ้าเจอคนเล่นโง่ก็ยาก
ง่ายๆ easy ครับผม ตามนั้นครับ โอเคครับ งั้น setup ที่สี่ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ